ทำงานทำงาน <laughs> ทำงานแล้วทำงาน ไป
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยพ่อตกน้ำ
<laughs> เอาละครับ
พ่อว่ายน้ำไม่เป็น
วันนี้เราก็มาถ่ายทำที่เขื่อนอุบลรัตน์ เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะครับ ของจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
Yes sir yes sir
นั่งเรือกลัวไหมลูก
ไม่กลัวค่ะว่ายน้ำเป็น
ว่ายน้ำเป็นโบ๊ทกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
อ๋อ
พ่อทำไมกลัวเนี่ย
พ่อว่ายน้ำไม่เป็น
<laughs> ลอง ฮะ
อยู่พ่ออยู่กับคนว่ายน้ำเป็นสองคนพ่อไม่ต้องกลัวเพราะว่าถ้าพ่อตกไปเบสให้โบ๊ทไปด้วย
อ้าวโยนมาโบเฉย
<laughs> โอ้สวยงามครับเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับนี่
เอาเลยไหม
ไม่ต้องกลัวครับมากับหัวหน้าครับ ดูแลผมด้วยเด้อพี่
พิธีพิธีชื่อพิธี
พี่อะไรนะ
พิธี
พี่ชี
เขาว่ายน้ำเป็น
นี่ทอดเถอะมาก็ได้เนี่ย
เอานี่พี่มาแล้วเบสอยากศึกษาอะไรความรู้เนี่ยถามเขาได้เลย
เขาพูดด้วยเหรอเนี่ย อยากรู้ว่ามีอะไรต้อง
เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ
รู้อีกไหมคะ
ไม่ได้โม้ไปแล้ว
หรือว่าชิวๆ เมื่อกี้พี่กรณ์พูดไปหมดแล้ว
ค่อยเดินนะลูก ตกไปเนี่ย17 เมตรเลยนะเนี่ย โอ้นักสู้ครับนักสู้แดดร้อน เปรี้ยงคุณนายสะอาดนั่งกินกาแฟรอ <laughs> เดินดีเด้ออย่าพลาดเด้อ โบ๊ทดีๆเด้อโบ๊ท
ตากล้องอ่ะเดินดีๆ
โอ้ตากล้องเดิน สบาย